อาชีพเก็บเห็ด หาของป่า ซื้อรถได้ไหมครับ โอ้แต่ละคำถามเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว้าวเป็นตายังหัวอีกแล้ว อาชีพเก็บเห็ดของหาของป่า ต้องให้ไฟแนนซ์เข้าไปถ่ายรูปนะ
อืม
ส่ง location มา ว่าเห็ดเก็บในเห็ดปวก
อืม
เห็ดป่าสงวน
อ่า
เห็ดไข่นะหรือว่าเห็ดเอียง
เห็ดขี้เมา
<laughs> เห็ดขี้เมา
เห็ดขี้ควาย
นะหาหน่อไม้ในป่า นะหาเห็ด หาของป่า มันจะจัดตั้งไหนแล้วปะเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไร
อืม
ที่อื่นซื้อไม่ได้ แต่ไอ้เสมซื้อได้
ซื้อได้เหรอพี่
ใช่
ทำยังไงครับ
ซื้อสดไปเลย <laughs> ง่ายไหม
ง่ายมาก ถ้าไม่มีตังค์ซื้อสดอะพี่
ไม่มีตังค์ซื้อสด
เออ
จัดไฟแนนซ์ที่อื่นซื้อไม่ได้
อ่า
ไอ้เสมจัดให้ได้อีก
ซื้อได้เหรอพี่
รับรถไปหลายเคสแล้ว
ทำยังไงพี่
ฮะ
ทำยังไง
ก็ไปหาถ่ายรูปวัวรูปควายแถวๆข้างบ้านนั่นแหละ <laughs> อย่างนี้ออกได้ไหม
ได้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 
อย่างนี้ออกได้ไปถ่ายวัวถ่ายควายถ่ายให้ไล่มันไล่อ้อยบ้าง
อืม
นะก็คือต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือเฮ็ดให้อ้อยแทน
อืม อืม
เวลาเขาถามเจ้าก็จะไปบอกว่า
เออ
อาชีพเก็บเห็ดป่า
เออ
<laughs> ธนาคารก็จะ มึงบ้าหรือเปล่า <laughs> จะเซ็นสัญญาที่ไหนเซ็นสัญญาที่โคกครับนะ กำลังแลนไล่แลนอยู่กำลัง คล้องขี่กระป๋อมอยู่กำลัง ห่างไส้บ่วงหนูอยู่นะ
เออ
ไฟแนนซ์เขาจะไปให้เจ้าเหรอครับพี่น้อง <laughs> เขาจิดาบอกฝากงานเนี่ยเอาลูกค้าอะไรมา <laughs>
แต่ละแนว
เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรกรแทนนะครับมา แนะนำตัวน้อยนึงว่าแล้วก็น้ำตาจะไหลเลยกู นะมีแต่เรื่องคำถามมันกูท่องแข็งอีกแล้ว นะ สวัสดีครับพ่อกับไอ้เสมรถซิ่งทั้งทีไม่ได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับชม ออนิวเครื่อง 3,000 เพลาลอยปี 2018 ฟรีดาวกับค่างวด 5,000 บาทครับ ฝากระโปรงคาร์บอนล้อแม็กแคมลายล้อหน้า คอกใหม่ 9 ชั้นครึ่งเพลาลอยเบิกใหม่พร้อม นะเพลาลอยเบิกใหม่ยาง XD2 เบิกใหม่จ้ะ นะ หน้าจุงหน้าจอเลขไม่เท่าไหร่หลักหมื่นหลักแสน
แสนครับ
100,000 โล สวยๆ เอาไปเก็บเห็ด <laughs> รุ่นนี้อย่าว่าจะเห็ดเลย
อืม
ลักไม้ ไม้ป่ายังได้ไหมสวนอะไรนะอยู่ป่าเขาเรียกว่าสวนอะไร
พยุง
ไม้พยุงไม้อะไรเนี่ยของป่าลักได้หมดครับ
เบญจพรรณ
แต่เรื่องจะติดคุกอะไรเจ้ารับผิดชอบเอง <laughs> หาหน่อไม้ป่าได้
ละเม่งละมั่งกวงปลาจังสิได้ไหว้
ได้เบิดได้เบิดได้เบิด นะนี่เห็นป่ะ รถโบชนโบขวมเด้อ เอาไปแกงง่วแกงควายครับพี่น้อง นะจัดได้ทุกอาชีพมา ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน แม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงจับกุ้งจับกัง แบกข้าวสุงแบกข้าวสารนะเก็บเห็ดป่านะหาหน่อไม้นะ <laughs> นะข้องขี้กระป๋อมนะ ห่างบ่วงหนูนะไล่แล่นนะก้นแง่นะเลี้ยงจิ้งหรีดนะเลี้ยงตั๊กแตนนะ บึ๊ดเท่านั้นครับไอเสมรถซิ่งจัดไง <laughs> มีอาชีพอย่างงี้
โอ้สารพัดอาชีพละ
นี่ของไม้นี่ สวยกิบเลยอย่างเอาไม้พร้อม แท็กซี่ก็แลนงานยาวๆครับพร้อมบรรทุก5 ตัน นะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับบ่ต้องมาด้วยของไอเสียมส่งต่างจังหวัดทุกเมื่อลูกค้าบ่เบิ่งเราบ่ว่าเบิ่งหน้าร้านหรอก เบิ่งไอเสียมทางผ่านออนไลน์ไอเสียมเอารถมาส่งรถคันไหนก็ได้คันหนึ่งนะสมมติลูกค้าจะเป็นสิจัดมารถไอเสียมขอให้ผ่านนั่นแหละ
เออ
จัดมาเลยไอเสียมเซ็นสัญญาก่อนรถค่อยเลือกทีหลัง
เออ
หรือไม่ลูกค้าจะเป็นแบบนี้ นะจัดให้ได้แล้วนะไม่มีผิดหวังแน่นอน คันนี้ของเครื่องอาจจะซิ่งหน่อยนึงเด้อ นะสำหรับวัยรุ่นสายซิ่งนะไล่ข้างมาดูดสดมา แต่ว่าใส่ไหนก็ยังเดิมอยู่แต่งรอพร้อม นะอ่ะวิธีการจองครับ ปีแรกผ่อน5,000ปีที่2ผ่อน8,000ฟรีดาวน์กับของแต่งเป็นแสนเอาไปทำมาหากินรถ นะไปทำมาหากินเลยครับพี่น้อง วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ครับผม นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกท่าน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง ว่าไงวัยรุ่น อาชีพไหนอีก คอมเมนต์เข้ามา ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้